ด่วนออกหมายจับแซนแล้วฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหลังจากที่พันตำรวจเอกจาตุรนต์ผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีเปิดเผยความคืบหน้าคดีแตงโมนิดาว่าวันนี้เรียกนายตนุภัทรหรือปอและนายไพบูลย์หรือโรเบิร์ตผู้ต้องหาในคดีมา2เรื่องโดยเรื่องแรกคือมาตามนัดรายงานตัวตามเงื่อนไขประกันซึ่งนัดครั้งต่อไปก็คือวันเสาร์ที่9เมษายน65หลังจากนี้ขยับให้เป็น7วันเพราะทั้งสองคนสึกแล้วจากการบวชพราหมณ์และไม่มีพฤติกรรมหลบหนีส่วนเรื่องที่2ได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมทั้งสองคนในข้อหาให้การเท็จที่บอกว่าดื่มสุรา3ขวดแต่ข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบพบว่าดื่มมากกว่านั้นและข้อหาทำลายพยานหลักฐานที่ทิ้งขวดแก้วซึ่งต้องถามพนักงานสอบสวนว่าทั้งคู่มีการรับสารภาพหรือไม่ส่วนอีก3คนบนเรือยังไม่มีการแจ้งข้อหาเพิ่มและอยู่ในการสอบสวนโดยความคืบหน้าล่าสุดวันที่ 2 เมษายน 65 มีรายงานว่าพลตำรวจโทจิรพัฒน์ผู้บัญชาการภาค 1เปิดเผยศาลออกหมายจับแซนวิสาพัฒน์คดีแตงโมตกเรือในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งทางทีมข่าวได้ติดต่อไปหาทนายเดชาทนายความของแม่แตงโมโดยยืนยันว่าเรื่องที่แซนถูกออกหมายจับนั้นเป็นเรื่องจริง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ